เมื่อเสียงสัญญาณเตือนภัยดังขึ้นจะไปหลบภัยที่ไหนดีนะ คุณรู้จักเส้นทางไปหลบภัย หรือโรงพยาบาลฉุกเฉิน และคุณจะทำอย่างไร เพื่อเสริมความรู้ในการเอาตัวรอดในยามสงครามให้แก่ประชาชน กระทรวงกลาโหมของไต้หวันสาธารณรัฐจีนจึงได้เปิดตัว
手册是以民众需求角度为设想，包含紧急应变 QR code、
คู่มือรับมือภัยสงครามฉบับประชาชน คุณหลิวไท่อี้ผู้อำนวยการกองกำลังพลและพลาธิการสำนักงานระดมกำลังพลบอกว่า
防空避难、停电停水、医疗急救等资讯。
คู่มือนี้นั้นออกแบบจากมุมมองความต้องการของประชาชนทั่วไป ซึ่งรวมถึงการสแกน QR Code หาที่หลบภัยหรือหลุมหลบภัยทางอากาศและข้อมูลเกี่ยวกับกรณีที่เกิดไฟฟ้าดับไม่มีน้ำ การรักษาพยาบาลฉุกเฉิน คู่มือรับมือกับภัยสงครามฉบับนี้ยังได้แนะนำเกี่ยวกับการหลบภัยนั้นควรจะหลบในท่าไหน และหากที่บ้านเกิดไฟฟ้าดับหรือว่าน้ำไม่ไหลจะต้องทำอย่างไร นอกจากนี้นะครับคู่มือเล่มนี้นั้นยังสอนให้ผู้คนนั้นเข้าใจว่าควรต้องเตรียมสิ่งของหลบภัยอะไรบ้าง
手册范本很平时发行，让民众可以在战争灾害来前就可以做好准备
และสามารถดาวน์โหลดจากเว็บไซต์ของกระทรวงกลาโหมไต้หวันได้นะครับ
应变。希望民众在平时就能做好
คุณหลิวยังแนะนำอีกครับว่าคู่มือเล่มนี้นั้นจะแจกจ่ายให้แก่ประชาชนทั่วไปในยามปกติ
防灾避难的准备工作，以了解避难的一个地点。
เพื่อมีการเตรียมตัวก่อนที่สงครามจะเกิดขึ้น เข้าใจว่าหลุมหลบภัยทางอากาศนั้นอยู่ตรงไหน ก็หมายความว่า ในยามปกติต้องมีการเตรียมพร้อม กฤษณัย สารพาสรายงาน